อย่างนี้ลอยอย่างนี้ ป่ะ
ตีขาไปถ้าเราจะไปทางไหนเราว่ายน้ำเป็นอ่ะ
นั้นมึงก็ล้างมือเนี่ยแล้วเขาจะไปยังไงมึงขวางเขาอยู่เนี่ยโดนัทเฮ้ย เอางานได้ป่ะ
หายใจได้เปล่าได้น้ำเข้า น้ำเข้าไหม น้ำเข้าจมูกเหรอ แปลว่ามันไม่แน่น
มันไม่แน่นมาได้ตรงนี้ลง
มาขึ้นมาดึงสาย ตามไป
ได้คะแนนตามมัน
เราลองว่ายลอยไปเลย
ลงมาไหว้เลยบางงั้นนะลงไปไหว้
ไม่ต้องไปเหยียบนะ มันลอยตัวได้อยู่แล้วนั่นน่ะ
ตาม
อ่ะลองละมือละมือละเท้าออกทีละ
มันลอยได้โดนัทแล้วมึงบอกมึงเป็น
อยู่เฉยๆไม่ต้องรีบตีตีนอยู่เฉยๆ
นั่งดินั่งเอามือ
อัดเลย
นั่งลงข้างๆบันไดก่อน
พี่หลุดอีกแล้ว
ตาลองที่น้ำเข้าเปล่า
น้ำเข้าไหมลองเอาหัวจุ่มไป อย่าไปตัว
ตีขาลูกตีขา
ไม่ต้องกลัวที่มันลอยตัวอยู่แล้วโดนัทอยู่เฉยๆ
หายใจ
เป็นไงเอาออกจากปากนี่มัน
อ่ะ จมที่ไหนเห็นไหมนั่นน่ะ
หายใจทางปากหายใจทางปาก
เป็นไงไม่มีหอยเม่นมั้ง
อยู่เฉยๆไม่ต้องตีไม้ตีมือเหนื่อย
ได้ไหม หอยเม่นไม่มีได้
ก้มหน้าลงไปดู
มีครับด้านใน
ด้านในครับถ้าจะยืน
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไปหาแม่
อย่ายืนบนโขดหิน
ล้างมือดิมัน
อย่ายืนใน
โดนัทก็ล้างมือดิ
ลอยตัวอยู่แล้ว
ต้าทำไม
ไม่กล้า
ต้าเป็นไง
ถ้าไม่กล้าขึ้นไปเดี๋ยวรอคนโตลงมางั้น
มันไม่จม
เดี๋ยวเรา
ขึ้นไปขวางเขาเป็นปอมา
ดูไปใกล้ๆไม่กล้า
หน้าตัวมันลอยอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยตรงนั้นน่ะ
แต่ไม่กล้าโอเค
อย่ากดพ่อดิปล่อยมันลอยอย่ากดดิเอาออกจากปากคุยกับพ่อ
ไม่ต้องถอด
ถอดก็ทำเป็นรองเท้าเยี่ยม
เนี่ยมันลงมาได้หยงมันลอยได้มา
เรานะ
ไอ้ยุ่นลงมา
ไปเลย
แม่กลัวตรงนี้หลวมไหมเนี่ยตรงนี้น้ำเข้าอ่ะ
อย่าไปเหยียบดินกันแล้วกันที่เรือใช่ไหม
อย่าไปเหยียบที่พื้น
อย่าเอาเท้าเหยียบโขดหินลูก
เน็ตดูยุ่นอะ
ตาไม่ต้องกลัว
ก่อนได้ยุ่นมาแล้ว
ไม่ต้องกลัวปลามันไป
อ้าวเชื่อเอ้ยลืมเปลี่ยนเสื้อ
กัดนี้สิ
โอ้ย
ไม่แน่น
ลืมเปลี่ยนเสื้อ
เอา ลงข้างหลังเลยน้ำได้
โดนมุดข้ามเชือกไปเลย
เอาฟันเอาฟันงับ
โดนข้ามเชือกไปมันปอลงมา
อมไว้แล้วก็หายใจ
ลอดไปเดี๋ยวลอดใต้ล่างบวบเข้าไป
แล้วก็หายใจทางปาก
เดี๋ยวพ่อจับให้
ก็ลงไปเลย
ปอมา
ไม่ต้องเสียว โอเค เราไม่ต้องนับก็ได้นี่ก่อน
ปอมา
เนี่ยเรานัดอยู่เฉยๆก็ลอยเห็นไหมน่ะ
เอาใส่ปากนี่เอาสน็อกเกิลใส่ปากก่อนลูก หนูจะจับเชือก ก็ลอดไปดิ สน็อกเกิลใส่ปากตัวจะไปไกล
เอง เย็นเย็น
ตัวยังเกาะอยู่นะ แล้วกันใส่ปากดำมันนู้น
มึงอย่าตื่นเต้นโดนัทมึงช้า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 ดิ
ไป
ไม่ต้องกลัวดิ
ดำไปไวไปฝั่งนู้น
จ้า
ไปย่างตา
ไปฝั่งนู้นไปค่อยๆไวไป
ไม่ใส่นี่ดีกว่าน่ารำคาญ
ทำไม เห็นไหมยุ่นนะ
ไม่ต้องไหว้ก็ได้ยุ่นลอยเฉยๆก็ลอยแล้ว
น่าบอกเขาก็ได้
อะไรนะ
มันไม่ได้จ่ายแล้วน้ำขาน
เก็บไว้
ยุ่นนะ
ต้าลงมา
เขาไว้ดูเฉย
อ่ะแจ็ค
ไอ้แจ็คก็ได้นะแจ็คนั่นได้นะ
นี่ของ ของปุ้นปุ้นใส่เก็บให้ปุ้นด้วย
ดูดิเห็นปลาปะ เห็นปลาปะ ปลา มันลอยมันลอยไม่ต้องตีพ่อจับ
เดี๋ยวมันหาย
ไม่ต้องกลัวที่จะกลัวทำไมมันลอยไม่ได้จมหรือไม่จมได้ จะกลัวไหน
ก่อนลืมรัดไข่ลืมรัดไข่ก่อน
ไอ้วุ้นไอ้เนตดูหลานด้วยเรือเขาเข้า
เดี๋ยวมางี้หน่อย
ไม่ให้ออกไปใช่ไหม
ไม่เรือเขากำลังจะเข้า ไปขึ้นไปหาแม่ ไปไม่ได้
ปะ
ยุ่นรอก่อน
มองเนี่ยมองไปในน้ำ
ลุงจับยุ่นไม่ได้
อ่ะ
ไอ้จินไล่จิน
หายใจไม่ปาก
นั่ง
จิน อันนี้แล้ว
เดี๋ยวแม่ลองอันนี้ก่อน
จินมา
อันนี้ก็ได้
ถ้าเราเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวลงมา
ตัวลอยไปแค่นั้นแหละ
เวลามีค่า
ตาจะลงไปใหม่ไหมตาจะไปอะไร
ตามมาตามมา
จริงอ่ะ
ไปตะแคงไหนไปไง
หนูไม่ต้องนั่นนะมันลอยได้นะ
เกียรติอยู่กอดเชือกไว้นะ
มันลอยได้
เออหนูเกาะเชือกไว้ได้แต่หนูระวังเรือ หนูเกาะเชือกไว้ได้ลูกเกาะเชือกไปแล้วเดี๋ยวเกาะเชือกมา
ไอ้โดนัท
ไม่ต้องตกใจ
เล่นไป เล่น
รับหลานด้วย
นั่นแหละไม่ต้องกลัวลุงอยู่
ก้มหน้าไปลูก
ยืนมาแม่
ไปหยงไม่ได้ลุงเขียนรับอยู่เนี่ยมาเทียบหน้าก่อน
รับหยงด้วยไปนะ
เออเน็ตรับ
เล่นไปร้อนตรงนู้นก่อนไป
เน็ตรับไปหยงด้วยลงไปก่อน ไอหยงลงไป
มาลงมา
ไปลงไปเลยเร็ว
ไม่กลัวปลามันไม่กัดมันจะมาใกล้เราเฉยๆ
ไปรับเป็นไหม
เอาเราจับให้พอดีกับมือเรา
ขวา
มีไหมรัด
ลอยได้เนี่ยต้องปล่อย
ไหม
ลอยได้ไม่ต้องตื่นเต้นนะลอยได้
มันจะน้ำไม่เข้า
รัดแล้วทีนี้เชือกอ่ะ
ลอย เออ
อ้าว action
ตรงนี้ก่อนแล้วดูให้มันชินก่อน
อยู่ชิดก่อน มันลอยได้เนี่ย
มันลอยได้เนี่ยไม่ต้องจับเชือกมันก็ลอย
แขนขวา โอ้น้ำยุบเลยยุ่น
เท้าบอกเท้าอย่าตายเท้าเหมือนเราปั่น
เท้าหนูกระดิกกระดิกกระดิกไปเรื่อยๆปล่อยเชือก
ตีขาไปเรื่อยไงให้มันพยุงตัวเองไง
เหมือนเราปั่น
โอเคยัง
เออ
ไอ้ก้อนละอ๋อเหี้ยก้อนก็ว่ายน้ำไม่เป็น
เหมือนเราปั่นจักรยาน
โอ้โห
พยุงเหี้ยออส
ดูแลใครได้
แค่ตัวกูเองก็แย่แล้ว
ไม่ต้องคุยกู ไปดูแลใครได้แล้ว
ไม่ต้องเก่ง
ขาเวลาเราห้อยตัวอย่างเงี้ย
บ้าน ลงเหรอ
ปั่นจักรยานเป็น
ไม่ทำไง
ปั่นจักรยานไปเรื่อย
เวลาเรา
ออส ออสดูหลังอ่ะ มาผมมา
ต้องเก่งกับกูชีพลอยกับกูชีพรับน้ำหนักได้100
ไอ้ยุ่นลบ มาผมลงมา
หน้าหาเรือ
ปั่นจักรยานไปเรื่อยก็ลอยเองลอยถึงกลุ่มก็ได้ไป
ตัวก็หาเรืออย่างที่
หลังลงไปเหยียบไปขั้นสุดท้ายเลย ลองลอยตัวขาปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานก้มไป
ลอยตัวเป็นแกลอยตัวเป็น
ได้ไหม จะไปบ้างได้ไหม น้ำเข้าจมูกอีกแล้วอ่ะ
ไม่ต้องใส่ดิ
งั้นก็ไม่ต้องใส่แล้ว
น้ำเข้าจมูกอีกแล้ว
เอองั้นไม่ต้องใส่
แล้วของพี่ต้าหลวมพี่ต้ามาเล็กพี่ต้ามาขึ้นมา
อะไรนะผม
มัน
ไปไม่ต้องขึ้นไป
ปากมันใหญ่
พ่ออยู่เนี่ย ดูดิดูก้มมองไปเห็นปลา
พี่เอาหน้ากากขึ้นมาให้หนูด้วย
มันลอยต้าไม่ต้องตื่นเต้น
ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือเลย ไม่ต้องจับอะไร มันลอยเองนี่หันมาสิ
ยุ่นเชือกมันจะพันคนอื่นเนี่ย
ยุ่นฟังแม่ที่ยุ่นจะลงไปไหมยุ่น ฟังแม่ที่จะไปไหมตรงนู้นน่ะ
มันลอยเห็นไหม
มา
ปล่อยไปเฉยๆมันก็ลอย
ไปให้มันอยู่ตรงที่เขาอยู่ตรงนู้นน่ะ
อย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวเกดจะเพิ่มทีละคน
พายุ่นมันไปตรง
ยืนปั่นจักรยานในขาตีตลอดเลยยุ่นตีตลอด
ไม่ต้องจับมันลอย
ขาตีตลอดเออขาตีตลอด
ไม่ต้องไหว้
ไปเออตีขาตลอดตีขาตลอด
ไม่ต้องไหว้
ไป
แม่แต่ที่ผมมาดิ
ตีขาตลอดไป
ยุ่นเดินข้างหน้าดิ
ยุ่นดูยุ่นก่อน
ป้าล่ะ
มึงไม่ต้องไปอมนั่นไรยุ่น
ถอดปากออกเวลาอยู่ถอดออกเออ แม่ใจหนักเออ
ปล่อยลอยดิปล่อยตัวลอยดิ
ตีขาตีขา
ให้มันไปตรงนู้นไอ้ยุ่น
มันไม่กล้าไป
ตรงนู้นนะตุ้นตรงนี้เอง
นี่พี่พาไปป่ะยุ่นให้พี่พาไปไปให้พี่พาไป ไปไป เออไปพี่พาไปมึงอย่ากดพี่เขานะตัวไหนมา กดพี่เขาเรียบร้อยเลย
หลังหลัง
หันหลังเออเดี๋ยวพี่พาไปเออหันหลัง
มันก็ลอยได้นะมันก็ลอยได้นะ
ลอยได้แต่กลัวไง เดี๋ยวก่อน
ลอยเห็นป่ะมันไม่จม เอาออกก็ได้เนี่ยไม่ต้องอม
พาไปอยู่ตรงตื้นๆเลย
ไม่เป็นไรมันใช้ได้แค่นั้นลูกมันไม่ใช่ของใหม่ไม่ใช่อะไร
ป้าจะไปไหม
ไปไม่ต้องจับ ไอ้เพนถ่ายพี่มันก็ได้นะ
ค่ะถ่ายอยู่ค่ะ
โอเค thank you
เอาไปส่งพ่อไปรับพ่อด้วย
ลูกๆมีแต่ที่เกียจทั้งนั้นเลย
ส่งลูกไปรับพ่อด้วย
ช้าช้าช้า เออไม่ต้องรีบ
โอ้ยมาแล้ว
เด็กคนนี้ไปสักทีดิมายืนเกาะอยู่ได้แล้ว ไป โอ้โห เอาหันหลังดึงคอไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเกาะเชือก รอพ่อ
เนี่ย โอ้ย ระวังโดนคอ เดี๋ยวพุ่งเข้าไป
ขึ้นป่ะ ขึ้นไปพักอ่ะเดี๋ยวพ่อพาแม่ไปบ้างต้าขึ้นไป
ตาขึ้นแม่